สวัสดีชาวมอร์แกนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Nay Harlie นะครับวันนี้ก็จะมาสอนเก็บของท้ายรถนะครับ ว่าวิธีการและขั้นตอนเนี่ยเขาเก็บของท้ายรถยังไงนะครับนะครับผมก็มีผู้คนส่วนมากครับยังเก็บของท้ายรถไม่เป็นนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนครับซึ่งมันจะมีขั้นตอน ของการเก็บของนะบางคนแบบ บางคนแบบกดดูเนาะแบบกดดูว่ากด car info ทำไมมันเก็บของไม่ได้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ทับ car info ปึ๊บ เก็บของท้ายรถเห็นไหม มันยังแบบเป็นศูนย์อยู่เลยยังเก็บไม่ได้เห็นปะ ก็คือมันยัง ก็คือรถพวกเนี้ยเนี่ยยังไม่ได้ทำการจดทะเบียนครับอยู่ที่ขนส่งนะเห็นไหมมันยังเก็บไม่ได้นะฮะ ผมก็จะมาสอนครับว่าเก็บยังไงนะครับเห็นไหม นะทั้งหมดศูนย์เลยยังเก็บไม่ได้นะครับเห็นปะ ประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับสถานที่นะครับต้องมาจดทะเบียนก่อนนะโอเคแล้วก็กด H นะครับผมก็มาที่ GPS นะครับ แล้วก็มาที่สถานที่ราชการนะครับแล้วก็ ผลกรมการขนส่งทางบกครับอันแรกเลยนะครับกดตกลงนะครับก็จะอยู่ข้างหน้านะครับตรงนี้เลยตรงข้างๆสถานีตำรวจ LS นะครับ ถ้าเราจะดูแมปนะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะฮะแดงๆนะฮะโอเค เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกันเลยครับเดี๋ยวผมจอดรถดีๆก่อนหรือว่าเก็บรถก่อนนะเดี๋ยวตำรวจยึดใบขับขี่นะฮะเก็บรถเข้าอู่โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในก่อนนะครับว่าขั้นตอนจะเป็นยังไงนะอยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ เราก็เดินเข้าไปข้างในนะฮะ โอเคเราก็เดินเข้าไปข้างในครับก็ต้องจดทะเบียนขนส่งกันนะฮะข้างหน้าเลยนะครับผม นี่กรมการขนส่งนะฮะกด N เพื่อดำเนินการนะครับ จดใบอนุญาตบรรทุกนะครับก็คือบรรทุกสิ่งของในรถเรานี่แหละนะครับกดตกลงนะครับอันนี้ก็ขึ้นโชว์แสดงรถของเรานะอันนี้ก็คือเป็นรถส่วนตัวของเราที่มีนะว่ารถคันไหนสามารถทำได้บ้างนะอันนี้รถของผมนะฮะก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครมีเยอะก็ลองดูนะครับว่ารถคันไหนของท่าน เก็บได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะลอง รถลองเอลกี้นะครับเอลกี้กดตกลง มันก็จะมีให้เลือกรายการครับอันนี้ก็จะเป็นอัปเกรดนะโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของส่วนนี้ก่อนนะครับ ครับไอช่องเนี่ยช่องก็คือเป็น5แถวแหละ5สล็อตก็คือ5แถวก็จะมี5แถวในการเก็บนะครับ1 2 3 4อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าแถวนะแถวเนี่ย5สล็อตคือ5แถวนะครับย้ำนะอันนี้คืออธิบายแบบชัดเจน5สล็อตคือ5แถวส่วน item นั้นอันนี้ก็คือ1 item สามารถเก็บได้5ชิ้นนะครับก็คือ1 item เนี่ยสามารถเก็บได้5อันได้เนี่ยเอาง่ายๆนะครับก็คืออันนี้ก็คือ เงินนะครับ อันนี้สามารถเก็บเงินแดงได้ 1,000 นะครับเงินผิดกฎหมายอันนี้ก็ราคาของใบ อนุญาตนะครับนี่ก็ 100,000 เหรียญนะครับ5สล็อตก็คือ 100,000 เหรียญนะครับ แล้วก็8สล็อตก็คือ8แถวนะครับสามารถเก็บของได้8แถว1 item ต่อ1แถวแล้วก็1 item ต่อ10ชิ้น ง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูแล้วกันถ้าใครยังไม่เข้าใจในส่วนนี้ครับโอเค เดี๋ยวผมจะลองซื้อในส่วน 8สล็อตดูก็คือ8แถวนะครับเก็บ item ได้1 item ต่อ10ชิ้นนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองซื้อนี่ดูแล้วก็เก็บเงินแดงได้ 200,000 นะโอเคกดตกลง คุณมั่นใจหรือไม่ที่จะซื้อใบอนุญาตรถบรรทุกในรถเอลกรีนะครับกดตกลง ปึ๊บโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะมา test รถเราดูนะครับว่าเก็บของได้จริงหรือเปล่านะครับโอเค นี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปข้างนอกกันนะไปเซรถออกมาก่อนนะครับ สามารถเก็บเงินแดงได้หรือว่าไอเทมอื่นๆก็เก็บได้หมดนะพวกไอเทมผิดกฎหมายอะไรนี้ก็เก็บได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับโอเค กด H นะครับเรียกรถเรามาสำหรับ VP นะครับสามารถเบิกได้เลยนะครับ เอลกรีนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีก่อนนะ สมมติว่าทุกคนเนี่ยทับ Car Info อยู่หลังรถใช่ไหม อยู่ข้างๆรถแล้วกันข้างๆรถหลังรถได้หมดหรือเปล่านะ Car Info เก็บของท้ายรถนี่เห็นไหมท้ายรถก็จะเปิดให้เราเห็นไหม เห็นไหม ก็คือช่องเก็บเงินแดงเนี่ยก็เก็บได้ 2,000 ใช่ไหมครับที่ผมอัปเกรดมาเมื่อกี้เนาะนี่ก็จะมีฝากถอนครับ เงินแดงก็จะมีฝากถอนอยู่ในนี้เลยนะส่วน ช่องเก็บไอเทมเนี่ย เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมซื้อ8สล็อตใช่ไหม8สล็อตก็คือ8แถวนะครับลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับสล็อตก็คือแถวนะ ถ้าจะให้เข้าใจถูกๆนะก็คือ1สล็อตเท่ากับ1แถว8สล็อตก็8แถวเห็นไหมครับส่วนวิธีการฝากเนี่ย เราไม่ได้ฝากทางนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันฝากไม่ได้ไหมเวลาเรากดเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกครับด้านมุมซ้ายนะครับเนี่ยมุมซ้ายนะ มุมของ text box นะครับวิธีการฝากไอเทมก็คือให้กดไปที่กระเป๋าก่อนนะครับถึงจะฝากได้โอเคผมกดออกก่อนนะ แล้วก็ให้ทุกคนกด H นะครับมาที่ Inventory นะครับผม แล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากฝากไอเทมอะไรนะก็เข้าไปที่ไอเทมนั้นนะอย่างเช่นผมจะฝากแร่ใช่ไหม กระเป๋าเก็บแร่อะไรเงี้ย ผมก็จะฝากเหล็กดูกันสักเท่าไหร่เมื่อกี้ ผมลองฝากที่2อันดูแล้วกันเนาะ2อัน ปึ๊บการฝากเสร็จแล้วครับ แล้วผมก็มาทับ car info นะครับ เพื่อเช็คนะครับทับ car info แล้วก็เก็บของท้ายรถกดตกลง ช่องเก็บไอเทมนะครับกดตกลง มันก็จะมีเหล็กนะครับเห็นไหม ก็จะมีเหล็กแล้วก็คือที่ผมบอกใช่ไหมครับ8สล็อต8สล็อตเก็บ ของได้10ชิ้นนะก็คือ10ชิ้นเห็นไหมครับเห็นไหมผมอันนี้ผมมีเหล็กอยู่ที่2อันแต่ว่าเก็บได้10ชิ้นนะครับนี่1ไอเทม1ไอเทมต่อ1สล็อตแล้วก็1ไอเทมต่อ10ชิ้นนะครับที่ผมได้อัปเกรดมาเห็นปะ นี่อันนี้ก็8แถวนะ ก็สามารถเก็บอันอื่นได้อีกนะเราลองดู สมมติอยากเก็บแร่อันอื่นดูนะฮะเก็บแร่เก็บเพชรแล้วกันสัก2ชิ้นนะ นะครับใครมีเยอะก็ค่อยฝากเยอะก็อัปเกรดเยอะๆหน่อยนะครับโอเค เห็นไหมครับเหล็กเพชร ส่วนวิธีการถอนเนี่ยเราถอนในนี้ได้เลยนะถอนในรถได้เลยนะครับกดเหล็กนะก็จะมีถอนนะครับ ฝากกับถอนเนี่ยมันคนละระบบกันนะก็คือถ้าเราจะฝากต้องฝากผ่านกระเป๋านะก็คือใน Inventory เลยเนี่ยนะถ้าตอนฝากนะ ถ้าฝากนี้เลยต้องยืนใกล้ๆรถนะครับนี่ถึงจะฝากได้นะมันก็จะให้กรอกจำนวนถ้าเรายืนไกลๆล่ะสมมติ เรายืนไกลๆรถเนาะมันก็จะฝากไม่ได้นะครับลองดู เห็นไหมครับมันฝากไม่ได้นะมันก็จะเป็นระบบธรรมดานะครับแต่ว่าถ้าเรายืนอยู่ใกล้รถก็จะฝากได้นะนี่ กด inventory นะครับกระเป๋าเก็บแร่ เก็บตะกัวนะครับเก็บเหล็กเนี่ยผมเก็บเหล็กเพิ่มก็ได้สักเมื่อกี้เก็บไป8ก็เก็บเมื่อกี้เก็บไป2ก็เพิ่มอีก8เป็น10นะครับ ลองทับ car info ดูอีกรอบนะครับ เก็บของท้ายรถ ช่องเก็บของเห็นไหม ก็คือ 10/10 แล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมอัปเกรดเนาะแต่ผมจะลองอัปเกรดอีกเมื่อกี้ผมอัปเกรดไป8สล็อตแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ผมจะลองไปอัปเกรดเพิ่มเติมดูนะครับว่ามันจะเพิ่มให้หรือเปล่านะ เดินไปข้างในครับ ตรงนี้เลยนะครับเข้าไป เมื่อกี้8สล็อตใช่ไหมที่ผมอัปเกรดนะครับกด N ปึ๊บ รถเอลเก้ก็เลือกนะโอเคผมจะลองอัปเกรดเป็น10สล็อตดูนะฮะ10สล็อตเก็บของได้20ชิ้นเลยนะฮะกดตกลงใช้เงิน 500,000 เหรียญนะครับโอเคกดตกลงปึ๊บ ในรถเอลกี้นะครับกดตกลงไปแล้วผมจะลองออกไปดูข้างนอกดูว่า มันจะเพิ่มให้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บนี่ เราไปดูกันนะฮะ แล้วของเราก็จอดอยู่ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปดูนะครับ ปึ๊บโอเค กดขึ้นรถเฉยเลยนะฮะ เรามาดูที่ท้ายรถดีกว่าแล้วก็ทับ car info ด้วยฮะ เก็บของท้ายรถนะครับปึ๊บเห็นไหม เงินแดงเพิ่มแล้วครับสามารถเก็บเงินแดงจาก 2,000 เมื่อกี้ก็เพิ่มเป็น 3,000 นะในการเก็บเงินแดง แล้วก็ช่องเก็บ item นะครับปึ๊บเห็นไหมเพิ่มแล้วเมื่อกี้ของผม8สล็อตนะครับเมื่อกี้เราผมก็ซื้อมาเป็น10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5เพิ่มมา2ให้เป็น10เมื่อกี้ผมอัปเกรดมา แล้วก็เก็บ item ต่อ1ชิ้นได้20ชิ้นครับ item 1อันได้20ชิ้นนะ เห็นไหมครับ เป็น20แล้วนะครับก็เก็บได้เยอะเลยเก็บของผิดกฎหมายได้หรือเปล่านะ วิธีการฝากนะครับก็เหมือนเดิมครับกด inventory นะฮะอันนี้เลยแล้วก็ item ผิดกฎหมายดูเรามีอะไรบ้างโอ้มีสายไฟแล้วลองเก็บสายไฟดูสัก1ชิ้นแล้วกันนะฮะ ปึ๊บแล้วก็มาทับ car info ดูนะครับ กระเป๋าเก็บของท้ายรถนี่เห็นไหม ฝากสายไฟไหมสายไฟเก็บของผิดกฎหมายได้นะครับนี่ เห็นไหมครับ แล้วก็ขี่หนีตำรวจสบายเลยแล้วก็ระวังตำรวจยึดด้วยนะฮะ ใครที่กลัวโดนตำรวจยึดในตัวเลยแล้วก็มาฝากไว้ในรถนะฮะประมาณนี้นะครับผม ส่วนใครที่อยากมาลองทำระบบนี้ดูนะฮะสามารถเก็บของท้ายรถได้นะครับก็ มาที่กรมขนส่งทางบกนะครับมีใน GPS นะครับผมเราทบทวนอีกทีนะครับอยู่ในสถานที่ราชการนะครับ นี่กรมการขนส่งทางบกนะครับ อยู่ข้างสถานีตำรวจ LS นะครับตรงนี้เลย นะครับผมโอเคถ้าใครอยากอัปเกรดเก็บกระเป๋าได้ของรถอะไรก็ต้องมีรถคันนั้นๆก่อนนะครับถึงจะ ต้องมาทำทะเบียนได้นะครับโอเคสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ